ที่เราจะเราจะมาออกรายการที่ช่องเจ็ด แต่ไม่เข้ามาใน
ก็ตอนนั้นที่เราที่เราไม่ได้ให้ข่าวไงเพราะว่าเรากลัวเรื่องนี้เพราะว่ามัน
ทุกอย่างเรา
มันน่าอายเหนื่อยแล้วตังค์ก็ไปหมด มันก็เหนื่อยมันไปเรื่อยๆไปแอบไปเรื่อง
สาเหตุที่เราตามเราไม่รู้เรารู้แต่เขามีพฤติกรรมเขามาพิมพ์บอกอะไรว่าข่มขู่มาอะไรเขา
รถแอบซุ่มในรีสอร์ทอย่างนี้ แต่มันเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่
เราพูด เดี๋ยวที่ปริ้นดีกว่าเพราะว่ามันเอกสารมันตก
มีปริ้นมาไหม
มีมีมี
แล้วก็มีหลอกแบบว่าจะให้เรา
คือเขาจะเผลอพูดตลอดไงว่าเนี่ยเป็นคนว่าเออเดี๋ยว
แล้วก็สร้างเพจปลอม
มีคนจะมาสร้างเพจ
แล้วก็สร้างเพจ
เอาเอารูปของ
ปลอม
ปลอม
เราไปสร้างเพจ
ไปโจมตีเรา อืม
แล้วก็จะให้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณแบบ
หน้าเพจ
คนเกลียดเรา
อ่านี่เพจปลอมของเขาเขาก็จะไปลง
เนี่ยคือเพจปลอม ของเขาแต่เอารูปเราไปลง
ไม่ให้อยู่ในประเทศไทยนี้อย่างเงี้ย
อืมอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย อะไรที่เขาทำเนี่ย
แล้วก็ทำเป็นแก๊งเหมือนแบบ
อืมอะไรเนี่ย
เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนที่อัดคลิปใส่ร้ายอ่ะ
อืม
มันมันเอาไปอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ใช่
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเขาก็จะทำไมถึงเนี่ยเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็บางทีเขาก็มานั่นคุยกับว่าเนี่ยเขาบอกว่าจะมารับเลยเพราะว่าเนี่ยมีคนจะ ทำร้ายยี่สิบครั้งเขาก็อยู่ในเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันเขาอยากรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วเขาจะไปนี่ไงที่เขาหลอกเขาหลอกอย่างโน้นหลอกอย่างนี้อะไรเงี้ย ตอนแรก อันนี้แค่ส่วนหนึ่งในนั้นนะ
ครับ ทักมาทำไม
วันนี้มาแจ้งความเจ้าค่ะ
แจ้งแจ้งเรื่อง
แจ้งเรื่องที่จะมีคนมาทำร้ายร่างกายแล้วก็คุกคามแล้วก็สร้างเพจปลอมสร้างเรื่องราวที่จะทำให้เราไม่มีที่อยู่ในประเทศไทย
แล้ว และที่สำคัญคือเขาจะอุ้มฆ่า
เขาเขาจะอุ้มฆ่าเรา
จะอุ้มฆ่าอาจารย์กับน้องหญิง
ทำไมทำ ทำไม
ก็คือให้หายสับสูญไปอ่ะ
เพราะเพราะอะไรถึงคิดว่าจะมีคนมาอุ้มฆ่า
ก็มันมีคนที่เข้ามาแล้วก็มามาเหมือนจะมารับเรากลางคืนแล้วก็บุกรุกสถานที่โดยไม่ได้รับอนุญาตแต่นี่แล้วก็มีส่งข้อความมาแล้วก็มีคนเหมือนรวบรวมคนยี่สิบถึงสามสิบคนที่จะรุมเราอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราออกไปข้างนอกเรากลับมาแต่มันมีคนที่รู้จักเราอ่ะเห็นรถจอดดักอยู่อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เข้าในพื้นที่อย่างเงี้ย
มีรถขับตามมีอะไรด้วย
มีก็มีมีดักดักซุ่มตาม
ดักรอก็มีครับ
ดักรอก็มีที่รีสอร์ทอย่างเงี้ยจนเราอยู่ที่รีสอร์ทไม่ได้แล้วเขาก็เหมือนบอกว่าจะไม่ให้เราอ่ะมีที่อยู่ในสังคมให้คนเกลียดเรามากที่สุดให้เราไม่อยู่ในพื้นแผ่นดินของประเทศไทยอย่างเงี้ย
เพราะอะไรอ่ะ
ก็น้องหญิงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่ว่าคือมันเจอเรื่องอย่างนี้แล้วน้องหญิงหนีมานานแล้วไงหนีมานานตอนนั้นที่เป็นข่าวก็คือเหนื่อยมากคือที่บอกว่าขอพักผ่อนก็คือหลบไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้จนจนไม่ไหวแล้วอ่ะเงินมันก็ล่อยหลอ
แล้วกิจกรรมที่เคยทำเราจะ
ก็ก็เราก็ทำปกติปกติเราก็ปลูกผักปลูกผักสวนครัวตามรอยพ่อหลวงรอเก้าแล้วเราก็ไปเจอ เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยแล้วก็ได้พบปะช่วยเหลือเหมือนเหมือนเดิมแล้วเราก็มีไลฟ์สดพูดคุยแล้วก็ทำคลิปคอนเทนต์ของเราไปอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยก็คือทำไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเพราะว่ามันน่ากลัวมากอย่างเงี้ยแล้วก็มีข้อข้อมูลมีเอกสารอะไรมาหาเราเยอะมากมีคนมาบอกเราจนมันหลอนนะเจ้าค่ะ คำว่าหลอนไม่ใช่ว่าเราเราเราแบบว่าไปฟูมไฟเองแต่หมายถึงกฎหมายบ้านเมืองมันก็มีถึงน้องหญิงท่านพี่ไม่ใช่คนรวยคนคนมีเงินอะไรแต่เราก็ทำหน้าที่ของเราอะสิทธิและหน้าที่ที่มันสมควรจะเป็นของของความเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยแล้วเราก็ทำของเรามาเรื่อยๆแบบนี้มานานมากแล้วอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ไปคุกคามใครแล้วเราก็อยู่แต่คนที่มาคุกคามเรามันถ้าคุกคามโดยทั่วไปเหมือนคนคอมเมนต์ด่านั่นมันปกติเราเราก็รักโลภโกรธหลงเบาบางเราไม่ได้อะไรแต่ถ้าคุกคามถึงขั้นบุกรุกสถานที่มันไม่ปลอดภัยเจ้าค่ะ
มันมีบางวันเห็นบอกว่ามีบางวันบุกไปถึงที่นอนเลยเหรอ
ใช่
ครับยังไงอ่ะ
บุกเข้าไปก็คือบุกเข้าไปในพื้นที่ซึ่งเราอ่ะกั้นมีที่รีสอร์ทใช่ไหมเจ้าคะ
มีรั้ว
เรามีรั้วเราก็ปิดห้ามและไม่ให้คนเข้าอย่างเงี้ยแล้วก่อนที่จะเข้ามาถึงตรงพญาธรรมข้างในอีกแต่เนี่ยเข้ามาถึงข้างในโดยเข้าไปถึงห้อง
คือรีสอร์ทรีสอร์ทอันนี้มันเป็นรีสอร์ทที่เราเรา
เช่า
เราเช่าครับผม
เช่า เพื่อจะเปิดเป็นสถานที่จัดกิจกรรมของเราใช่ไหม
คือเราก็อยู่ของเรา
ไม่ใช่เราอยู่ของเราคำว่า
ใช่ อ่า
สวนทำอะไร
เช่าของเราทำสวน ทำสวนเราไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรมากกว่านั้นคนลูกศิษย์มาเยี่ยมเยียนทำกับข้าวกินกันก็เรื่องปกติเพราะตอนนี้เราอยู่เหมือนเราเราอยู่เราเราปลูกถั่วปลูกผักปลูกอะไรอยู่แบบธรรมถะแล้วก็ทำไลฟ์คลิป
อ๋อ
TikTok แล้วก็แต่งตัวอะไรของเราที่เป็นคอนเทนต์ไปเฉยๆส่วนที่เราไปช่วยเหลือผู้คนอันนั้นมันเป็นที่เราออกไปเจอ เอฟ ซี เจออะไรมันก็เรื่องปกติเราไปเจอข้างเหมือนบังเอิญนะจ๊ะค่ะเป็นเหมือนเรื่องบังเอิญที่เราไปเจอกันอย่างเงี้ยมันเรื่องปกติเราไม่ได้ไปนัดรวมคนหรืออะไรแบบนั้นเหมือนเดิมแล้วอ่ะ
แล้วตอนนี้คือกลัว
อืม
ตอนนี้ก็คือก็จะใช้คำว่าหนีหัวซุกหัวซุนจน
ไม่อยากปะทะไม่อยากอะไรที่ที่มันจะถ้าเราไม่ได้มา
มัน
แต่ว่าสถานการณ์อ่ะมันเหมือน
เพื่อสู้เพื่อต่อสู้เพื่อ
มันเลวร้ายขึ้น
จะรุนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอะครับ
คือยิ่งเราไม่สู้ยิ่งเราหนีมันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเหมือน
ทุกวันอ่ะ
เหมือนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนความปลอดภัยอ่ะของความเป็นที่เราเป็นคนไทยที่นี่เราเรา เราเราก็คนน่ะพูดง่ายๆอ่ะ
ไม่แล้วหลังจากนี้เราจะต้องเก็บตัวหรือว่ายังคงออกไปใช้ชีวิตตามปกติเพราะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ
ก็ ก็ตอนนี้เราเราเก็บตัวมาน่าจะกี่เกือบครึ่งเดือนแล้วมั้ง
ของคนทั่วไปแล้ว
ใช่
ที่หนีไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อ่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องมาขอความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมไงว่าเราถูกคุกคาม
แต่ทีเนี้ยเราเราไม่อยากจะจ้างแจ้งความหรืออะไรแต่มันเหนื่อยมากแล้วอ่ะมันไม่มีที่นอนอ่ะ
มาถึงขั้นจะ จะถึงขั้นจะ อืม
แล้วมันก็ไม่หยุดไม่หยุดแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนจนมีเหมือนว่ามีคนบอกว่าจะมารับเรากลางคืนแล้วก็มีคนจะทำร้ายเราสิบห้ายี่สิบถึงสามสิบคนอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มมีรถมาจอดแบบ
ยี่สิบ
จอดเขาเรียกสังเกตการณ์อย่างเงี้ยมันมันมันหนักขึ้นเรื่อยๆจน จนมันเขาเรียกว่ามันใกล้ตัวเกินไปถ้าถ้าคนถ้าใครรู้เนี่ยใครว่าอะไรอย่างเงี้ยในในในเฟซในอะไรหรือน้องหญิงไม่เคยว่านั่นมันไกลตัวมันมันแค่ทั่วไปอ่ะ basic อ่ะเราก็สามารถที่จะวางได้แต่อันเนี้ยมันเข้าใกล้จนถึงเข้ามาคุกคามถึงถึงห้องอย่างเงี้ยมันแล้วมันไม่ไหวแล้ววันนั้นแจ้งตำรวจไปกว่าตำรวจจะมาเพราะว่ามันมันเป็นระยะเวลามันเป็นพื้นที่อ่ะ
อันนั้นคือที่รีสอร์ทที่
ใช่ มันก็นานอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ safety สำหรับเราเราก็คนไทยนะเราแล้วสิ่งที่แต่งเรื่องขึ้นมาหลายอย่างเราไม่อยากจะออกมาพูดแต่ว่ามันเหนื่อยมากแล้วว่ามันเหนื่อยเกินไปแล้วอ่ะคือเราเราอยากให้ คนที่เขารู้สึกว่าเราก็มีส่วนของเราเราทำของเราไปอ่ะเราก็เราก็อยู่ของเราคนไม่ชอบเราก็ไม่ได้ว่าถ้ามันไม่ได้มาขนาดนี้แต่ว่ามันใกล้ตัวมากขึ้นมากขึ้นอ่ะจนเราก็ก็กลัวนะเราก็มนุษย์อะ basic ร่างกายก็คือ physical เหมือนกันน่ะ
ก็มีอันนี้ด้วย
ใช่แล้วเขามีอย่างนี้ด้วยไง
เรารู้ได้ไงว่า
มีอืมเคยเคยรู้อย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนในกลุ่มของของคนที่รู้จักอย่างเงี้ยมันก็น่ากลัวอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้อยากจะไป ยุ่งอะไรแบบนี้อ่ะเรามาแบบ
แต่วันนี้ วันนี้ก็คือยืนยันว่ามาแจ้งความเพื่อ
แจ้งความดำเนินคดีครับก็มาขอ
ใช่
ความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม
มันเหนื่อยไงเหนื่อยแล้วอ่ะมันหนีมานานแล้วอ่ะ แล้วให้ให้คนเหมือนส่งอะไรมาทำร้ายเกินไปตั้งเพจด้วยนะตั้งเพจปลอมแล้วก็เขียนเรื่องราวปลอมเหมือนใส่ร้ายแล้วก็อัดคลิปทำอะไรที่ ที่มันไม่ใช่เราอ่ะ
ที่ทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วเขาก็บอกเลยว่ากูจะจองล้างจองผลาญแบบไม่ให้อยู่
คือ คือพูดอะไรพูดตรงข้ามกับสิ่งที่เราทำทุกๆวัน
ให้คนเกลียดเราให้มากที่สุด แล้วเห็นเห็นว่าเราเหมือนไม่ได้มีเงินมีทองอย่างเงี้ยจะมาทำนี้ก็ไม่ใช่ถึงว่าเรามีชีวิตของเราเรารูปแบบของเราเราก็อยู่ในขอบเขตอะพลังบวกของเราเราไม่ได้ไปนี่
ก็ที่ที่เราช่วยเหลือผู้คนเราไม่ได้เอาอะไรเราช่วยไปเรื่อยๆไม่ได้
แล้วเราช่วยด้วยพลังบวกของเราเนี่ย
ไม่ได้เอาตังค์ไม่ได้เอาอะไร
คือมันเป็นมันความสามารถพิเศษอะ
แต่เขากลับมาใส่ร้ายว่าเรา
เรา
เรา ไปคดไปโกงอะไรเนี่ยมันมันรุนแรง
ก็ไม่ใช่ ทีนี้มันแรงขึ้นแรงขึ้นแต่เอกสารทุกอย่างเรามีหมดไง
เพราะสิ่งนั้นมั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 นไม่ใช่เจตนาของเราที่
อ่ะเดี๋ยวให้โชว์เอกสารกันหน่อยแป๊บนึงนะครับ
นะ